สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เจอกับครูปุ๋ยนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป.4 วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องภูมิศาสตร์นะคะ หน่วยที่ 1 เรื่องลักษณะทางกายภาพของจังหวัดเจอกันในคลิปที่ 12 นะคะ ประจำวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เรายังอยู่ใน พื้นที่นะคะ ภูมิสัมพันธ์ สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ และการดำเนินชีวิตนะคะ นี่คือ อะไรคะ ลักษณะภูมิประเทศเนาะ อันนี้คือลักษณะภูมิประเทศครูได้อธิบายไป หลายรอบแล้ว ทีนี้ให้เด็กๆสรุปและทบทวนตรงนี้นะคะ แล้วคุณครูจะ มาบอกว่าที่เราค้างไว้ก็คือแหล่งน้ำป่าไม้นะคะ แหล่งน้ำและป่าไม้ แหล่งน้ำก็คือนะคะ แหล่งน้ำคือ ถือว่าเป็นทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงชีวิตทุกชีวิตนะคะ จึงมีการตั้งถิ่นฐานอย่างหนาแน่นตามบริเวณสองฝั่งลำคลองหรือแม่น้ำนะคะ ผู้คนก็จะประกอบอาชีพโดยการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ ประมงน้ำจืด แหล่งน้ำก่อให้เกิดอะไรคะ ประเพณีและ วัฒนธรรมที่สำคัญ เช่น การลอยกระทง ประเพณีลอย ไหลเรือไฟนะคะ ส่วน 3.3 คือป่าไม้ ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ช่วยให้เกิดทรัพยากรอื่นๆ เช่น การช่วยสร้างดินให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ กลายเป็นเขตนะคะ เกษตรกรรมและมีการตั้งถิ่นฐานของผู้คน เกิดความผูกพันนะคะ ระหว่าง ป่ากับคนหรือคนกับป่า ทำให้เกิดประเพณีบวชป่านะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชุมชนที่จะอนุรักษ์ป่าไม้ไม่ให้ถูกทำลายไปนั่นเอง ทีนี้ เราจะมาสรุปว่า ภูมิประเทศและภูมิอากาศนะคะ เป็นปัจจัยในการอันนี้ ใส่ไม้โทนะคะ ต้องใส่ไม้โทนะ เป็นปัจจัยในการสร้างสรรค์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และทำเป็นตัวกำหนดให้วิถีชีวิตของผู้คนนั้นเป็น ภูมิสังคมต่างๆนะคะ ความสำคัญของลักษณะพื้นที่และวิถีตาม ภูมิสังคมจะพัฒนาชุมชนเป็นชุมชนชนบทและชุมชนเมืองนะคะ เป็นองค์ประกอบสำคัญของจังหวัด ภูมิภาคและประเทศในที่สุดนะคะ ก็จะต้องพัฒนามาจากชุมชนที่มันมีขนาดเล็ก ขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ นะคะ ชุมชนขนาดเล็กก็คือที่เป็น เขต อบต.นะคะ ขนาดกลางก็จะเป็นเทศบาล ขนาดใหญ่ก็จะเป็นเทศบาลเมืองหรืออำเภอนะคะ ในที่สุดก็จะเป็นจังหวัดและประเทศในที่สุดนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆมาดูตรงนี้ค่ะ หน้า 263 นะคะ ในแบบฝึกหัด เขาบอกว่านักเรียนนะคะ ค้นหาข้อมูลจากแผนที่ทางกายภาพจังหวัดของตนเองจากหนังสือแผนที่ต่างๆแล้วระบุ ชื่อแหล่งทรัพยากรของสถานที่สำคัญในแบบฝึกหัดต่อไปนี้ เขาบอกว่า เด็กๆอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ อยู่ที่จังหวัดอะไร ตรงนี้นะคะ แหล่งทรัพยากรที่สำคัญ ทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรป่าไม้ เห็นไหมคะ ทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรป่าไม้ ถ้าเป็น อยู่ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนะคะ ทรัพยากรน้ำก็จะอยู่ที่ไหนบ้างคะ เขื่อนอุบลรัตน์ รู้จักไหมคะ เขื่อนอุบลรัตน์ ทรัพยากรน้ำก็คือเขียนลงไป เขื่อนอุบลรัตน์ และแถวบ้านของเด็กๆมีคลองอะไรบ้าง นะคะ มีคลองสาธารณะอะไรบ้าง มีแหล่งน้ำตรงไหนบ้าง เช่นบ้านครูปุ๋ยนี่ก็จะมีอะไรคะ สาธารณะเขาจะเรียกว่า สาธารณะประจำหมู่บ้าน ก็เขียนลงไปสาธารณะประจำหมู่บ้าน แหล่งใหญ่เลยก็คืออะไรคะ เขื่อนอุบลรัตน์ของจังหวัดขอนแก่น ลองลงมาในบ้านของเรานี่ก็คือสระสาธารณะในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ส่วนทรัพยากรป่าไม้เรามีภูเขาอะไรคะ ชื่อว่า ภู เวียง เราก็เขียนลงไปเป็นถิ่นกำเนิดของไดโนเสาร์ตรงนี้นะคะ เราก็เขียนลงไปบอกว่า ทรัพยากรป่าไม้ก็ได้แก่อะไรคะ ภู เวียงก็ได้เขียนลงไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นภูเขาก็จะมีป่าไม้ภูเขาชื่อว่าภูเขาภูเวียง ตรงนี้ก็จะเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชภูเวียง เขียนเต็มเลยก็ได้นะคะ และทีนี้สถานที่สำคัญแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติได้แก่ แหล่งธรรมชาติได้แก่ จังหวัดขอนแก่นมีอะไรบ้างคะ มีสวนสัตว์เขาสวนกวาง ใช่ไหมคะ สวนสัตว์เขาสวนกวาง เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ภู เวียง อะไรอีก แถวแถวบ้านของเด็กๆมีอะไรบ้างคะ ถ้านึกออกก็เขียนลงมาเลยได้เลยนะคะสวนป่าไม้สวยๆแถวบ้านเราที่เขาเป็นทำเป็นแหล่งเรียนรู้ได้หมดเลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมตรงนี้นะคะ ที่เราไปอะไรนะคะทัศนศึกษาก็จะมีอะไรคะวัดพระนอน หรือเขาเรียกว่าอะไรที่อยู่บ้านโนนเมืองอ่ะ ที่มีโครงกระดูกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคุณครูจำชื่อไม่ได้ให้เขียนลงตรงนี้เลยเป็นแหล่งวัฒนธรรม นะคะเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นแหล่งวัฒนธรรมด้วยมีที่ไหนบ้างถ้าบ้านเราในเขตบ้านเราถ้ามีเราก็ยกตัวอย่างมาได้นะคะ สามารถยกของตัวเองมาได้เลยในหมู่บ้านในชุมชนถ้าเป็นแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวและ เป็น ทางวัฒนธรรมได้ก็ยกมาเลยนะคะ และอันสุดท้ายในหน้านี้คืออะไรคะนักเรียนภูมิใจในสิ่งที่ ในจังหวัดของตัวเองเนี่ยมีบ้าง เพราะเหตุใดนะคะเขาบอกว่านักเรียนภูมิใจนะคะสิ่งใดบ้างในจังหวัดของตนเองและตอบมาเพราะว่าเหตุใด นะคะตรงนี้ภูมิใจเรื่องอะไรคะ สถานที่ท่องเที่ยว ทางธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมภูมิใจอันไหนเราชอบอันไหนแล้วก็เขียนลงมาภูมิใจเพราะอะไรนะคะภูมิใจ อะไรบ้างเขียนตรงนี้แล้วก็ภูมิใจเพราะอะไรนะคะเขียนลงตรงนี้ ก็เป็นการสนับสนุนอะไรนะคะ การท่องเที่ยวของจังหวัด ที่คุณครูบอกถ้ายกตัวอย่างธรรมชาติก็เป็นเขาสวนกวางเป็นการพัฒนาและก็เป็นการอะไรคะดึงดูด คนที่อยู่ต่างจังหวัดเข้ามาดูสวนสัตว์ของขอนแก่นเราอยู่ตรงนี้นะคะทีนี้ หน้านี้ค่ะหน้า264เขาบอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของจังหวัดที่ส่งผลต่อวิถีการดำเนินชีวิตของตนเองในจังหวัดมาแล้วลงในแผนความคิดต่อไปนี้ ลักษณะทางกายภาพคืออะไรคะ ลักษณะทางกายภาพคือภาพรวมนะคะคืออะไร ลักษณะทางกายภาพของจังหวัดที่เราอยู่คือ ส่วนใหญ่จะเป็นการเพาะปลูกเลี้ยง สัตว์ใช่ไหมคะ ลักษณะทางกายภาพ ภาพรวม เป็นยังไง สิ่งแวดล้อมธรรมชาติน่าอยู่ว่ามาเลยตรงนี้นะคะ และวิถีการดำเนินชีวิตจะเป็นยังไงคะ ถ้า คนในจังหวัดทำการเกษตรซะส่วนใหญ่ วิถีการดำเนินชีวิตก็จะเป็นการ ดำรงอยู่โดยหลักเศรษฐกิจพอ เพียงวิธีการดำเนินชีวิตก็จะเป็นยังไงคะ นี่เขียนลงตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 5 ให้นักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจเรื่องพื้นที่นะคะ ภูมิสัมพันธ์สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติและการดำเนินชีวิตได้อย่างไร เลือกคำตอบที่กำหนดให้เอาไปเติมลงในช่องว่าง ที่มันขาดไปตรงนี้นะคะ สิ่งแวดล้อม และ ทรัพยากรธรรมชาติหรือภูมิประเทศหรือสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ อะไรคะ ตรงนี้การดำเนินชีวิตของคนในท้องถิ่นหรือชุมชนต่างๆมีความเหมือนและความแตกต่างกันโดย อะไรตึ๊ดๆเป็น ตรงนี้ มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตการดำเนินของมนุษย์ ดังนั้นการเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ของชุมชนในจังหวัดต่างๆจะทำให้ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมและการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ถ้าเด็กๆเลือกคำเหล่านี้มาลงให้ถูกต้อง นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนชื่ออยู่ใต้แบบฝึกหัดทุกหน้าแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์นะคะ ในอัลบั้มของตัวเองแล้วคุณครูจะเช็คให้คะแนนนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ